สบายดีพี่น้องโปรไปเมื่อสู่คนพี่น้องเมื่อนี้มาพ่อกับน้องอ้วนอีกแล้วพี่น้อง อ่าเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาเลี้ยงคือเก่าเนาะพี่น้องป้อนเก่าพี่น้องเมื่อนี้อาชิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแมงแดงกันเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบใดเนาะพี่น้องไปพี่น้องเนี่ยเราไปเบิ่งนำกันกะแดดอะไรพี่น้องเอ้ย แดดแท้แดดฟ้าพี่น้อง เข้าห่มก่อนพี่น้อง เอาไว้ โอ้ย พาไปเบิ่งแมงแดงพี่น้อง เลี้ยงงัวตลอดแถวนี้นะพี่น้องเนาะ เอามาเลี้ยงงัวคู่มือ เขาหากะเห็นแมงแดงเนาะมาตอมอยู่อ่ะ ต้นไม้พี่น้องอืม นี่นะพี่น้องเนาะสองโตพี่น้อง อืม บ่กล้าจับมันพี่น้องย่านนี่พี่น้องเอ้ย ย่านมันเหี่ยวใส่มือเขาเนาะพี่น้อง เขาเจ้าว่าคันคันมันเหี่ยวแบบ ใส่มือเขานี่ มันสิอันนั้น เห็นอะไรพี่น้องมือเขาก็สีเหลืองนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เป่าบ่กล้าจับแต่ก็อยากจับอยู่พี่น้อง ย่ามันเหี่ยวใส่ตาเนาะพี่น้องเนาะ เหี่ยวใส่ตาแล้วมันแสบเนาะพี่น้องอาจสิเป็นแบบ อะไร อาจสิเฮ็ดให้ตาบอดเลยก็ได้ เขาจะเว้าแน่ๆนะพี่น้อง สองโตอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ภาคนี้โตนึงพี่น้อง โอ้กองเขาจะเป็นอย่างเนาะพี่น้องมันมั่วเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดแบบมั่วๆแน่ สองโตเนาะพี่น้อง ที่จับเบิ่งดู ว่ามันจะเป็นแบบใด ระวังเนาะพี่น้อง เขาจับมันก็ต้องระวังนะเนาะ อย่ามันเหี่ยวแบบ ถูกตาเขานี่โอ้ยตายแล้วพี่น้อง มันเหี่ยว เคยดมมันนะ มันก็ไม่ได้ไปไสนะพี่น้องมันอยู่แต่บนเก้านี่พี่น้อง ขนาดมันตกมันก็ยังบ่ไปนะ นี่พี่น้อง จักตัวใดตัวผู้จักตัวใดตัวแม่เนาะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ กินมันสิเป็นแบบกินในอิหยังคิ้วเนาะพี่น้องอันนี้ยังยังไม่ใหญ่สำใดพี่น้องเพราะว่ามันยังบ่ทันเป็นปีกเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ามันมันเป็นปีกนี่ก็ใหญ่กว่านี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แบบลูกมันเนาะ ที่จับหมดทั้งสองอันเลยนี่พี่น้อง มันยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะเบิ่งคักแน่แบบมันยังบ่ทันเป็นปีกเท่าใด ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ แบบ มันก็หลายชนิดอยู่เด้พี่น้อง แต่บ่ฮู้สิเว้าในใดเนาะพี่น้องแบบเฮาก็บ่ฮู้เกี่ยวกับแมงเลยเนาะพี่น้องบ่ฮู้อธิบายเกี่ยวกับแมงตัวนี้เนาะ แมงแดงเขาเจ้าว่าพี่น้อง ก็มาจับยากแต่ว่า นี่นะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งงัวแน่งัวก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย งัวก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของยังไปจับอ่าแมง แมงตัวนี้อยู่นี่ โอ้ยระหว่างที่อ่าเฮ็ดคลิปกะอยู่บนโฮมพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแดดอะไรพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินมันเนาะกินมันคือว่าขี้วะลีพี่น้องกินมันนะ ขี้วะลีพี่น้อง บ่ต้องดมพี่น้องบ่ต้องดมกินมันแบบออกแห้งอะไรพี่น้อง อืมตัวหนึ่งกะ มันอันนั้นแล้วเนาะตัวหนึ่งมันตกเนาะ อย่างแต่ตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง โอ้กินมันขี้วะลีพี่น้อง แต่บ่ฮู้จักชนิดใดเขากินเนาะพี่น้องชนิดใดเขาบ่กินเนาะอันนี้แหละประเด็นมันพี่น้อง มันก็มีหลายชนิดเด้พี่น้องเว้ยแมงอ่าแมงแดงนี่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอันใดเขาเจ้ากินอันใดเขาเจ้าบ่เคยกินเนาะนี่แหละประเด็นพี่น้อง ย่านแต่เมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ช่วงนี้นะ อันช่วงนี้มันเฮ็ดอ่าเฮ็ดไร่ออกเลยเนาะพี่น้อง นางตีเพิ่นไปหาเมื่อเมื่อวานเมื่อซืนนี่ก็ได้พอกินเลยพี่น้อง เฮาก็บ่มีเวลาไปหาพี่น้องเอ้ยคันมีเวลาก็สิลงคลิปให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ นี่แมงตัวนี้โอ้ยยามยามเฮาเสียหญ้ายามเฮาหูดข้าวก็เห็นนะพี่น้อง บ่อึดพี่น้องเอ้ย เห็นดำละโตนั่นแหละพี่น้องแบบมันกับบ่ได้ลายเนาะว่าพื้นว่าบ่อึดเนาะบ่ได้ลายคือกันพี่น้องถ้าหาเลียลอกับ คือสิบ่ได้ลายพี่น้องแต่ถ้าแบบเฮาไปตามทางแล้วนี่นะ เฮา นี่เนาะตัวหนึ่งเนาะมันตกเนาะ เอาเก็บตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งตก นี่ใจ อืม อืมพี่น้อง กะว่าสิให้อยู่นำกันสักตกกะ ตัวหนึ่งก็ไปอีกแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไปไสอ่ะบ่ทันได้สังเกตซ้ำ เขาเจ้าก็มักกินดิบเนาะพี่น้องมันจะออกรสชาติแบบมันๆพี่น้อง แนวตัวหนึ่งนะแบบ ชนิดหนึ่งนะ แบบมันก็คือแบบแมงแดงนี่แหละคือกันนั่นแหละแต่เขาเขาเคยกินอยู่เนาะตัวหนึ่งเนาะแบบโตผู้ชนิดแนวอื่นเนี่ยมันเป็นปีกเนาะตัวนั้นเนาะมันมันบ่เป็นแบบนี้นะพี่น้อง มันมันได้ปีกเนาะมัน สีมันอ่า ในอะไรสีดำๆหน่อยนึงพี่น้อง สีดำๆ อ่าเขาเขากินเข้าไปเนาะพี่น้องเขากินเนาะค่ะ มันจะเห็นรสชาติแบบมันแล้วก็ส้มๆพี่น้องแบบนั้นแหละ เขากินนะ เวลาอ่าเขาเสียหญ้านี่แหละยามเขาเสียหญ้าเลยเขากินเนาะพี่น้อง มักไปเนาะตัวนี้เนาะ ตามหอกเสือเขาเลย ตัวนี้สิบ่มักไปปานใดเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้แบบสีมันสิต่างกันเนาะตัวนี้แบบแดงอะไรเนาะพี่น้องเนาะแดง แดงส้มเนาะพี่น้อง สีสันมันแบบบ่งบอก บ่งบอกอีหยังเขาก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่มันมันน่าจะบ่งบอกนั่นแหละ ว่าอันใดตัวผู้อันใดตัวแม่เนาะคือสิเป็นแบบนี้แหละ นี่พี่น้องสิเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ สีมันเนาะพี่น้องมันสิบ่คือกันพี่น้อง สีมันเนาะ นี่ตัวตัวผู้อยู่ก่อนนี่มันสีแดงเนาะแดงส้มแดงอะไรพี่น้อง แดงอะไรเนาะแดงแบบแดงส้มๆนี่แหละพี่น้อง ส่วนโตผู้อ่า เป็น อันนี้เนาะอันนี้โตผู้ที่สองเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นแบบแดงเหลืองๆพี่น้อง ซึ่งมันบ่งบอกถึงแบบ อันใดเป็นตัวผู้อันใดเป็นตัวแม่นี่แหละพี่น้องแต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าอันใดเป็นตัวผู้อันใดตัวแม่เนาะจักสิเบิ่งแบบใดเนาะ สัตว์มันก็ มันก็ต่างแบบต่างชนิดคือกันพี่น้อง บางบางสัตว์นี่ชื่อมันอาจคือกันแต่แต่แต่กระตัวมันบ่คือกันพี่น้องเนาะ งงเลยบาดนี้ <laughs> จากอันใดตัวแม่จากอันใดตัวผู้เนาะโอ้ตกมาแล้วพี่น้อง อยู่ใส่ตัวหนึ่งเนาะ ตกเลยบ่เห็นเลยเนาะ มันกับมันได้อ่าเท่าไหร่มันได้อ่า หกตีนเนาะพี่น้อง หกหกตีนเนาะเบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆพี่น้อง มีหกตีนเนาะหกตีนกับหกมือเนาะจากอันใดตีนจากอันใดมือเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง อาวุธของมันเนาะพี่น้อง <laughs> อาวุธของมันเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นหยังสำหรับเฮาแบบเฮาเฮาคิดเองนะอาวุธมันน่าสิเป็นเหี่ยวมันเนาะพี่น้อง มันเหี่ยวปุ๊บใส่เฮานี่โอ้ แสบเล็บมือเฮาเด้ มันเหี่ยวนะ โดยเฉพาะมันเหี่ยวแบบเข้าแบบคันว่าอ่าน้ำเหี่ยวนี่มันถูกตาเฮานี่พี่น้อง น้ำเหี่ยวมันถูกตาเฮานี่ คือสิแสบแฮงพี่น้องโอ้แสบบ่ลีรอพี่น้อง บางคนก็ว่าจนตาบอดได้พี่น้องอาจสิเป็นแบบตาบอดก็ได้เด้อพี่น้อง เหี่ยวมันนะนั่นแหละเฮาคิดว่าน่าสิเป็นอาวุธมันเนาะ สัตว์แต่ละบางชนิดเนี่ยมันก็มีพิษของมันเนาะพี่น้องมันมันมีประโยชน์แก่คนเฮามันก็มีโทษให้แก่คนเฮาได้พี่น้อง เฮ้ยแต่ย่านเนาะพี่น้องกินได้ มีประโยชน์เนาะแบบ มันมันมีประโยชน์ต่อเฮากับแมนแต่มันก็ให้โทษเฮาคือกัน สัตว์ พี่น้องสำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบสำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องในเด้อพี่น้องใครที่มักคลิปน้องอ้วนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนในคลิปต่อๆไปพี่น้องใครอยากให้น้องอ้วนในคลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ทรงปุรินได้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่อแจ้งเตือน อ่าทีมงานของน้องสนใจตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย